ช้าก่อน อยากรู้ไหมว่าตัวเองมีประกันอะไรบ้าง มาทางนี้เลย
บริการ OIC Gateway บนแอปทางรัฐ รู้ครบทุกกรมธรรม์ประกันภัยที่คุณมี สามารถเช็คความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัย และสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยต่างๆ ได้ด้วยตนเอง สะดวก รวดเร็ว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งประกันชีวิต ประกันรถยนต์ ประกันสุขภาพ ประกันเดินทาง และประกันอัคคีภัย
ไม่ต้องดาวน์โหลดหลายแอป ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาเอกสาร ก็รู้เรื่องประกันของตัวเองได้ทันที บนแอปทางรัฐ
ความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัย สิทธิประโยชน์ทางภาษีจากการทำประกันภัย เช็คใบอนุญาตตัวแทนนายหน้าประกันภัย ประวัติการเคลมสินไหมทดแทนจากการประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ
บริการ OIC Gateway บนแอปทางรัฐ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
บริการดีๆจากสำนักงานคปภ.บนแอปทางรัฐ
ใช้งานง่ายเข้าถึงภาครัฐกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บริการ ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดาวน์โหลดมาใช้กันเยอะๆนะคะ
ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียว ง่ายจบครบทุกช่วงวัย